สบายดี ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ข้าพเจ้าได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้า ให้พี่น้องได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันกับข้าพระองค์ เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความโปรดปรานเป็นพระเจ้าแห่งความรัก เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของเรา การที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ นำและหลายคนได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ในพระคัมภีร์ได้ได้เขียนไว้มากมายว่าพระเจ้า เท ไฟของพระเจ้า เทพระวิญญาณของพระเจ้าลงมาในยุคสุดท้ายนั้นในพระคัมภีร์โยเอล ในพระคำของเจ้าพระเจ้าว่าพระองค์จะเทวิญญาณของเราลงเหนือ ผู้รับใช้ของเรา นั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้สำแดง พระสิริของพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่บนชีวิตผู้รับใช้ของพระเจ้า เมื่อเปโตรเคยขี้ขลาดตาขาว เคยปฏิเสธพระเยซูสามครั้งก่อนไก่ขันนั้น เปโตร ได้ พบพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเขา ในในตอนนั้นขอบคุณพระเจ้าในพระคัมภีร์กิตติการ บทที่สอง บทที่สองบอกว่า ข้อสามถึงสี่ว่ามีเปลวไฟสันฐานเหมือนดิ้นปรากฏแก่เขา กระจายบนเขาสิ้นทุกคน เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงตั้งคนพูดภาษา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดให้เขาพูด เมื่อเขาพบ ไฟของพระเจ้า อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนั้น เขาก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คริสเตียนต้องเต็มล้นด้วยไฟของพระเจ้า เป็นอย่างโยฮันจึงจึงบอกอยู่ในพระคัมภีร์มัทธิว โยฮันจึงบอกอยู่ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ บทที่สามบอกว่า บทที่สามบอกว่า คือโยฮันจึงบอกว่า พระคัมภีร์บทที่สามข้อที่สิบเอ็ด เฮาให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยน้ำสำ ด้วยน้ำแสดงว่าแสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริงแต่พระองค์ผู้ทรงมาจาก <coughs> มาภายหลังเฮา ทรงมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเฮาอีก ซึ่งเฮาบ่คู่ควรแม้แต่แก่สลองไพพระบาทของพระองค์ ของพระองค์พระองค์จะจะทรงให้เจ้าทั้งหลายทุกคนเลย ให้เจ้าทั้งหลาย รับบัพติศมา ด้วยพระวิญญาณ และด้วยไฟ ไฟ คือการสำระให้เราบริสุทธิ์ สองคือฤทธิ์เดชอยู่บนชีวิตของเรา ไฟนี่เป็นอย่างพระเยซูว่าพระหัตถ์ของพระองค์พร้อมแล้วจะสำระล้านเขาของพระองค์เยทัวจะเก็บมิตรเขาที่ดีขึ้นยุ่งสางจะเผาแกบด้วยไฟที่บ่ฮู้ลับ ไฟนั้นคือไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะเผาแกบแกบสิ่งที่มันบ่ออกผลอยู่ในชีวิตของเรา และจะพระเจ้าจะเก็บเขาที่ดีขึ้นยุ่งสาง แกบนั้นสิ่งที่มันออกผลที่มัน ทำให้ทุกสิ่งที่มันล้มเหลวทำให้ทุกสิ่งที่มันบ่ไปถึงพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระวิญญาณไฟของพระเจ้าสำระ คริสเตียนต้องเอาให้คริสเตียนหนึ่งมีพระคำของพระเจ้าบนชีวิตของเรา สองไฟพระวิญญาณหมายถึงการสำระให้เราบริสุทธิ์เมื่อเราบริสุทธิ์มากขึ้นเรามีฤทธิ์เดชอยู่บนชีวิตของเรา สามคือ ฤทธิ์เดชอยู่บนชีวิตของเรา พระเยซูพระองค์ก็ไปรับบัพติศมาจากโยฮันที่แม่น้ำจอร์แดนนะเมื่อพระองค์รับบัพติศมาปั๊บ พระองค์ขึ้นจากหน้าน้ำมีนกพิราบหรือนกเขานั้นจับอยู่บนบ่าพระองค์การเจิมอยู่ถึง การเจิมอยู่ถึงชีวิตของเรา เมื่อพระเจ้าสิใช้คนใดคนหนึ่งไป พระเจ้าก็ ทำกรรมฐานเอาไฟของพระเจ้าคีบออกจากฐาน คือในพระคัมภีร์อิสยาห์ บทที่หกข้อหกถึงเจ็ดบอกว่า แล้ว แล้วเซวาบินองค์หนึ่งบินมาหาข้าพเจ้าคือคือ อิสยาห์ได้เห็นเทวดาตนหนึ่งได้บินมาหาท่านและถือถ่าน ไฟนั้นใต้ปากท่าน พระคัมภีร์จึงว่า ตนหนึ่งมาหาข้าพเจ้ามีถ่านลูกโซ่ใส่ใส่ซึ่งใส่ครีม มา จึงใส่ครีม คีบมาจากแท่นบูชา ในมือทูตสวรรค์ใส่ ใส่ถ่านที่ แตะริมฝีปากของข้าพเจ้าและกล่าวว่า ดูเถิด สิ่ง สิ่งนี้ก็ถูกต้องก็ถูกต้อง ถ่านนี่แตะริมฝีปากของท่านความชั่วช้าจะถูกลบไป และความบาปของท่านจะถือการอภัย แล้วข้าพเจ้ายินดีและเจ้าข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงกล่าวว่าเฮาจะใส่ผู้ใดไป ไผผู้ใดใครจะไปแทนเฮา ข้าพเจ้าจึงทูลตอบว่า ข้าพระองค์นี่ล่ะจะ อยู่ที่นี่ ขอทรงใส่ข้าพระองค์ไปเถิด พี่น้องที่รัก เราต้องเป็นคนเหมือนกับเอลียาห์ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ขอพระองค์ใส่ข้าพระองค์ไปเถิดก่อนที่พระเจ้าจะใส่เฮาไปพระเจ้าต้องใส่ไฟของพระเจ้าเผาสิ่งที่บ่ออกผลอยู่ในชีวิตของเรา ในจิตวิญในร่างกายของมิตรสิ่งที่มันเป็นความบาปสิ่งที่เป็นคำยาสิ่งที่มันมันขัดขวางภารกิจของพระเจ้าสิ่งนั้นพระเจ้าจะเผา โยฮันจึงบอกว่าพระองค์จะมานั้นจะให้ท่านรับบัพติศมาทั้งหลาย รับบัพติศมาด้วยไฟด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยไฟ ท่านทั้งหลายรวมถึงทุกคนที่เป็นคริสเตียนทุกคนที่เป็นเชื่อพระเจ้านั้นเราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องเต็มล้นด้วยไฟของพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์ได้ได้เขียนไว้ในในพระคัมภีร์โนโนเอลบอกว่า ในยุคสุดท้ายนั้นพระองค์จะเทวิญญาณของพระองค์ลง เหนือผู้รับใช้ ของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ ที่พระองค์ว่าและพระองค์จะเทวิญญาณของพระองค์ลงเหนือผู้รับใช้ของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เปรียบเหมือน ไฟเปรียบเหมือนลมเปรียบเหมือนน้ำ พี่น้องที่รัก ไฟของพระเจ้าจะสำระให้เราบริสุทธิ์เรายิ่งบริสุทธิ์มากขึ้นถึงไฟของพระเจ้าสำระเรามากขึ้นมากขึ้นเราก็ เราก็มี การเจิมของพระเจ้ามากขึ้นอยู่บนชีวิตของเราร่างกายเราดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ สัมผัสกับพระองค์และอยู่ในการทรงสถิตเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเรา พระบิดาจะขับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าปกคลุมศีรษะของพี่น้องเต็มไปด้วยไฟของพระเจ้าผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์จะแตะต้องลูกของพวกเขาเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนพระเจ้าอวยพรครับ